สวัสดีค่ะยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ พบกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้ยายสนจะไปที่ร้านอาหารไทยแห่งหนึ่งค่ะ ที่ฮันโก้นะคะฮันโก้ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมร้านอาหารไทยที่นี่เลยค่ะ ของเขาน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้ามาเที่ยวฮังโก้อย่าลืมมาร้านอาหารอ้อยฮังโก้นะคะฮังโก้นี่มีที่เที่ยวเยอะเป็นชายทะเลมาเล่นน้ำเล่นอะไรได้ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อ่ะ
แล้วก็ร้านอาหารก็มีซูชิมีอาหารไทย มีขนมนมเนยเยอะแยะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
อันนี้ฮังโก้ห่างจากเฮห่างจากเฮลซิงกิ
ประมาณอ่าร้อย
ไปไปไปตรงนั้นหน่อย
ร้อยร้อยสามสิบกิโลอะค่ะ
ร้อยสามสิบกิโลห่างจากเฮลซิงกิใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ก็ขับรถมาน่าจะประมาณชั่วโมงหน่อยๆ
ชั่วโมงหน่อยๆนะคะออกจากเฮลซิงกินะคะ อันนี้เป็นภาคภาคใต้ของประเทศฟินแลนด์ใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ
ค่ะ
สุดแค่ฮังโก้แล้วก็ไม่มีต่อไหนได้แล้วก็ต้องย้อนกลับไป
ค่ะ แล้วสถานที่ใกล้ๆนี้มีที่ท่องเที่ยวเป็นอะไรมั่งคะ
มีร้านอาหารมีที่ท่องเที่ยวมีเรือข้ามไปอีกเกาะหนึ่งมีร้านอาหารเรือเกาะด้วย
ค่ะค่ะ
มีหลายที่อะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ส่วนมากจะเป็นชายทะเลอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะค่ะ
เขามาเล่นน้ำกันอะไรกัน
ค่ะค่ะ
ก็เหมือนกับว่าหัวหินบ้านเราอะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
พักผ่อนต่างอากาศมีโรงแรมมีบ้านเช่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
แบบมันเงียบสงบอ่าห้างโกะเขาจะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
เป็นเมืองแบบเงียบๆง่ายๆคนในเฮลซิงกิเขาจะมาหาซื้อบ้านพักที่นี่เยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เมืองชายทะเล
ใช่ใช่มันเงียบ
เมืองชายทะเลค่ะเนาะ
ฮังโก้ไม่มีไฟแดงนะคะรถไม่เยอะไม่วุ่นวาย
รถไม่เยอะไม่วุ่นวายค่ะ
ไม่วุ่นวายเลยไม่มีไฟแดงไม่มีอะไรค่ะเขาจะอยู่กันแบบนี้
เดี๋ยวเราจะต้องไปถ่ายข้างนอกแล้วก็ถ่ายวิว
ค่ะ ค่ะ
ชายทะเลทางนู้นสวยค่ะ
ค่ะ
ที่มันจะเป็นวิวที่เขาถ่ายเพลงเรื่องเพลงอะไรนะอ่าฮังโก้อะไรนั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอถ่ายอาหารเดี๋ยวนะคะเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าคนไหนผ่านไปผ่านมานะคะพี่ๆน้องๆค่ะที่อยู่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้พี่ๆขอเจ้าของร้านเขาก็แนะนำที่ให้แล้วเนาะค่ะเนาะก็เชิญมาเที่ยวได้นะคะถ้ามาเที่ยวเขตนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะแวะมารับประทานอาหารกันค่ะอันนี้เป็นร้านไทยนะคะร้านไทยอาหารอร่อยมากค่ะอาหารของเขาอร่อยมากค่ะมีหลายอย่างอันนี้ก็เป็นบุฟเฟ่ค่ะเป็นบุฟเฟ่มีแต่น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะก็เป็นแกงหน่อไม้พวกผัดผักเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะน่ากินมากค่ะของเขาก็จะเป็นบุฟเฟ่ค่ะเป็นพวกบุฟเฟ่เนาะค่ะเนาะเราจ่ายครั้งเดียวก็ทานได้หมดค่ะทั้งน้ำชากาแฟนะคะ ชูชิของเขาอร่อยมากค่ะทำออกแทบไม่ทันค่ะ แขกเยอะค่ะ แขกเยอะ ทำออกแทบไม่ทันเลยค่ะ อร่อยมาก
นี่เชฟคนนี้ทำ
เดี๋ยวขอถ่ายเชฟหล่อๆหน่อยนะครับ
เชฟหล่อหน่อยสิเชฟหล่อ
เดี๋ยวนะคะ โอเคค่ะ
ผมมาทำงานที่นี่แค่สแตผมมาจากเฮลซิงกิเหมือนกัน
เชฟสุดหล่อ มาจากเฮลซิงกิเหมือนกัน
ลูกน้องกดพอใจอะค่ะเขามาฝึกงาน
ผม
เหรอคะ
ที่นี่ทำงานหน้าร้อน
มาฝึกงานที่นี่สามสัปดาห์
ค่ะค่ะ อร่อยมากลูก อร่อยมากๆเลย
อยู่เฮลซิงกิมาฝึกงานที่ฮันโก้นะไม่ธรรมดา
อยู่เฮลซิงกิ <laughs> ดีแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะ ช่วงหน้าร้อน ซูชิเขาอร่อยมากค่ะ พี่ๆน้องๆผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวเนาะค่ะ
ได้มาได้เลยแวะมาเลยค่ะมีร้านอาหารไทยร้านเดียวในฮังโก้
หน้าร้อนหรือว่า มีร้านในฮังโก้มีร้านอาหารไทยร้านเดียวค่ะ
ถ้ามาก็พิมพ์แค่ว่าอ้อยฮังโก้ก็มาถึงร้านเลย
อ้อยฮังโก้จะมาถูก
ค่ะพิมพ์แค่ว่าฮังโก้ก็มาได้
ค่ะ อ้อยฮังโก้นะคะเนาะ อาหารของเขาอร่อยมากค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ
พวกแกงอะไรพวกนี้คือ หมดเองทำเอง
ทำเองทุกอย่างเนาะค่ะเนาะค่ะ เจ้าของร้านจะลงมือทำเองทั้งหมดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
อาหารพริก
เมื่อกี้กินชูชิอร่อยมากเลย
แกง
เพราะว่ายายจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ไงค่ะ พวกนี้ก็ไปกินแล้วโอเคค่ะ อร่อยมาก <laughs> ถูกใจมากค่ะ
ใช่
อาหารของเขาเยอะค่ะ กินเป็นบุฟเฟ่ค่ะ ทานเป็นบุฟเฟ่นะคะ ทานเป็นบุฟเฟ่ทานได้ตามสบายเลยค่ะ ถูกอร่อยทานได้ Tervetuloa Hankoon. Thai-ravintola. หลังจากเรารับประทานอาหารหนักๆเสร็จแล้วนะคะ ก็มาตบท้ายได้ค่ะ มีน้ำชากาแฟให้ดื่ม เป็นบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวค่ะ ก็รับประทานได้ทุกอย่างค่ะ เอาที่ อิ่มท้องไปเลยค่ะ ค่ะ ยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำคลิปหน้าต่อต่อไปด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆได้รับชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ